โอเคครับก็กลับมาครับต่อนะครับ part 2นะครับก็อยู่กับคุณเมย์เช่นเดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเขานะครับ อยู่ตรงไหนเนี่ย คุณเมย์ครับอยู่ตรงไหนครับเนี่ย อุ้ย ก็ขอโทษด้วยที่พูดคำหยาบนะครับ คือตกใจแมงมุมครับ โอเคครับก็มีคนแนะนำตัวแล้วนะครับชื่อว่าไอซ์นะครับ ชื่อเหมือนเพื่อนผมเลยครับ โอเค พูดมาเลยครับไม่ต้องเงียบครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ ฮัลโหล โอเคครับตอนนี้ก็เกิดอาการเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหล ไม่แม่งบั๊กแล้วนะครับไม่บั๊กไปแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ <laughs> ไม่บั๊กไปแล้วครับโอเคโอเค เรามาพิมพ์กันดีกว่า ฮัลโหลครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอเคครับไมค์มันก็หายบั๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเราจะไปหาคุณเมย์นะครับเป็นแอดมินของเซิร์ฟนี้นะครับโอเค นู่นครับอยู่บนนู้นนะครับ คุณเมย์ครับให้ช่วยอะไรไหมครับ คุณเมย์ครับช่วยไปกด Subscribe ด้วยนะครับ ชื่อ Channel นะครับ SHRO เว้นวรรคแล้วก็ TV ครับ โอเคครับ ไปกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังแข่งกับเพื่อนอยู่ครับ สมัคร Channel ใหม่เพราะแข่งกับเพื่อนครับ Channel เก่า ได้เป็น100 300นู่น แต่สมัครใหม่ ก็เลยนี่ครับ
คนเห็นแก่ตัวที่ไม่เคยเห็นแก่หัวใจใครแย่งกันแทบตายสุดท้ายก็ได้แค่คนหลายใจมาหนึ่งคน
คุณเมย์ครับคุณเมย์ ฆ่าผมทีครับ ฆ่าผมหน่อยครับคุณเมย์ อุ๊ยใครวะ ซอมบี้ ซอมบี้มาเคลียร์กูก่อนมานี่ มานี่ อย่ามายุ่งอะไรกับน้องกู เอา อันนี้เราก็มาครับของเล่นกันไปเรื่อยเปื่อยเฉยๆนะครับ ครับที่ขุดเยอะๆเลย คุณเมย์ครับพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ คนดูเหงาแล้วครับคนดูเหงา โอเคครับ ก็ กลับมาเหมือนเดิมแป๊บ โอเค โอ้ เขากันละปะเราไปขึ้นบันได กะจะกระโดดไปสักหน่อย โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็ฆ่าคนไปแล้วนะครับ1คน โอเค เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน part 3ครับ